ส สวีดัสสวัสดีครับทุกคนนะ นะ ไป มาวันพฤหัสแล้ว ไม่ได้หายไปไหนหรอกวันอาทิตย์ไม่ได้ปั่นเพราะว่าอาอานั้น เพราะว่าไม่ไม่ว่าง <laughs> ติดภารกิจเล็กน้อยครับทุกคนที่ผ่านมา เอ้ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เข้าบ้านนู่น ใช่ไหมที่
ที่ผ่านมา ติดภารกิจก็เลยไม่ได้มาวันอาทิตย์คิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์เมื่อกี้นี่ อาจจะ จะไม่ได้เห็นเดี๋ยววันนี้แหละได้เห็นแล้วทุกคน นี่เราจะ เอ่อไม่ขึ้นเนินนะวันนี้เราจะ อันนั้น เออมัวแต่มือ เดี๋ยวเข้าข้างทาง เหนียวนิ่งเหนียวนี่ ตึงนั่นเออ เอ้ย ตกเป็นหลุม หลุมเยอะจริงๆแถวนี้ ให้มีหลุมไม่ได้ ไม่รู้จะถึงเปล่านะ ถ้าถ้าถ้า memory เต็มก็ memory card เต็มก็ไม่ถึงสี่สิบอาจจะถึงแค่สามสิบ หรือสามสิบสามนาที อะไรประมาณนี้ <laughs> เกือบเกือบดีนะปีกไม่ทัน <laughs> เจอเจอเนินเข้าไปต้องเบรกเลยไม่นั้นลาล้มอย่าพา เดี๋ยวได้แผลมา แน่ๆไม่อยากได้แผลอยู่ตรงนี้อยาก สุขภาพดี จะสุขภาพดีไม่อยากมีแผล ร่างกายแผลมาเยอะแล้ว ตรงไปนะม่อนตรงไป ไม่เลี้ยว ขึ้นเนินมันขี้เกียจ ปลาแมว สองตัว ฮะ อ๋อ เฮ้ย อยู่ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห พี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ฝนไปไหนคะเนี่ย ก็รู้ อาจารย์ก็รู้ อาจารย์ก็รู้ เมีย เมียมันกลัว โอ้ เอาไปหนึ่ง อันหนึ่ง ตรง ตรง อย่าเพิ่งเพิ่ง ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ไป คัน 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 หน้าผาก <coughs> เฮ้ย หมาขี้เล่นมาอีกแล้วครับทุกคน หมา หมา ขี้เล่นอยู่ เห่าทุกวันเลย มาให้เนี่ยโดนเห่าทุกที ไม่มี ไม่ไหนไม่โดนเห่านอนไม่หลับนะต้องโดนเห่าก่อน นอนหลับ มันเหลือรอกันด้วย อย่าเพิ่งปั่นเร็ว ตามไม่ทัน ห้าทีแล้ว <coughs> เลี้ยวม่อนเลี้ยว เดี๋ยวบอกเขาเลี้ยวเดี๋ยวเราก็ตกข้างทาง ไม่ตามนะ ถือกล้อง ไม่เหนื่อยหรอก ถ้าตั้งเอาขาตั้งมาตั้ง ทีหลังมันงอแน่นอน ขาตั้งตั้งไม่ได้ผลหรอก มันไม่นิ่ง ถ้ามันนิ่งไม่ ตั้งไปนานแล้ว มันไม่นิ่ง อุ้ย เชี่ย
ได้กลิ่นแมว
มาแล้ว โอ้ สงสัย
ไม่ใช่กอง
สงสัยแมว แมวเต็มตัวแน่ๆเลย เลยต้องเป็น ล้างแมวออก แมวฉันเต็มตัวเลย กินแมว กินแมวเต็มตัวเลย ได้แมวมาชัดๆเลย มองไม่เห็นตกแน่นอน
ตาย
อื้อหือกลิ่นม้า สวยอีกแล้ว
เฮ้ยมาสองตัว
โอ้ยมา โอ้
น่าจะมัน แก
เอาละแพ้กลิ่น แพ้กลิ่นม้า กลิ่นม้าสุดยอดจริงๆ โอ้ ม้าใครวะ หาใครเนี่ย กลิ่นม้าจมูกพังเลย อึม้าหรืออึ อ่า อึม้าหรือ หมาแมว เฮ้อ เป็นลม ตาเขียวเลยป้า นี่ตาเขียวเลย โอ้ จมูก กลิ่นจมูกกลิ่นคาวเต็มเลย อืมกลิ่นคาวเฮ้ย คาวเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถ โอ้ วีโก้ซะด้วย คันหัว สวยละ จับแมวซะด้วย คุณก็เริ่มเบื่อแล้ว โอ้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  my god มีทางเดียว เบาไป นั่นแรงไม่น่าแรงเดี๋ยวหัวทิ่ม ยานสูงจะส่งตัวไม่อยู่เดี๋ยวหัวทิ่มเลย <laughs> ผีเป็นลม ม่อนเบรกก่อนนะม่อน <laughs> หยิบมาจากไหนวะ หยิบมาซะ แต่หลุม เราไปเราตรงไปดีกว่าม่อน ตรงไปตรงไป รอรอตรง ไปไป เฮ้ยม่อนตรงดิมานี่ไม่ใช่ทางนู้น ยังไม่กลับบ้านยังยังถ่ายไม่เสร็จตกหลุมอีก ข้างทาง ถ่ายให้มันเสร็จก่อน <coughs> อืม เราจะตรงไปแล้วเราก็จะอันนั้นนะม่อนแล้วก็จะหาทางไป อืม มาอีกแล้ว <laughs> มาที่ไหนได้หมาเป็นเพื่อนทุกที เอลวิส เดี๋ยวเพิ่งเข้าบ้านนะม่อนเราไปปั่นตัวก่อน หาให้มันได้ก่อน ได้ สิบสามนาทีเราต้อง โอ้ ไม่ถึง
เลี้ยวไปทางไหน
เดี๋ยวทางนี้ อ่า เดี๋ยวทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ขึ้นเนินให้รอดก่อน เหนื่อยเหนื่อย
เอาให้รอดก่อนฟิล
เหนื่อย ทางนี้ทางนี้
แล้วก็ลงไปเลย
ใช่
โอ้ยเหนื่อยมาก
เหนื่อยขาเหนื่อยตัว
โอเค
คันหัว ม่อนโทรศัพท์
ไม่เป็นไร
คันหัวก่อน โอเคมาแล้วทุกคน โอ้โห รถขนาด ใหญ่
อ๋อ
เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
ถ้าเราไปไกลกว่านี้เรามีโอกาสกลับน้อยนะ
เดี๋ยวเราไปทางนู้นแล้วเราก็ อ้อมมาแล้วกันม่อน
เฮ้ยลองไปทางนี้
เฮ้ยมันนี่ไม่ไม่มีทางไป
เฮ้ยลืมไป
เดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวตกของ เกือบแล้วเนี่ย เลี้ยวไว้ทัน แล้ว
ไปทางไหน
ตรง ตรงดีกว่า
นะ
ตรง ตรงไป
ทางมันเป็นทาง
ตรงปลาติดกัน บ้านสวยมาทรง สวย สวยดี บ้านนี้มีราคาจ้า ระวังลงระวังลง โอ้ ปีกหนักคือ โอ้โห น้ำกระเด็นใส่แล้ว
ฟิวฟิวฟิวอยู่ก่อนอยู่ก่อน
อยู่นะปีกอยู่ ปีกก่อน
หมามันลากไก่กิน
ไหน
ตัวไก่เพิ่งตัวนั้นเลยดูดิ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวจอดข้างทาง เดี๋ยว แป๊บนึงม่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไม่ทัน
ไก่ใครอ่ะ
แป๊บนึงนะเราขอ ถ่ายก่อน เราปิดกล้อง กล้องซี
ไก่ใครอ่ะ
กล้อง ซี บี ดี ไก่สดๆเลย เห็นไหม
มาได้ไหมนี่
ไม่ต้องลงไปหรอกมัน
ฮะ
สดๆเลยทุกคน เฮ้ยหมาบาปแน่เลยอ่ะ ข้าวอัวกับไก่ไปกิน
มันไปลากหมาใครมา มาเนี่ย มานี่เร็ว เร็ว หมาไม่ฟังหรอกตัวเนี้ย
ไม่ใช่หมาของมันใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก ไปกินไก่เขาใหม่
ไปดีกว่าเฮ้ยสะอิ๋วสลิวกิ้วจริง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไป <coughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนึง ขึ้นรถจักรยานก่อน
รู้ว่าไก่ใครอ่ะ
ฮะ
ไก่ใครแถวนี้
มันเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ไก่ใครถ้าเป็นไก่
น่าจะเป็นไก่แถวที่เราปั่นไปเมื่อกี้นี่ป่ะ
คนที่เรารู้จักนะ ไม่น่าจะใช่นะ
ไม่ตอนเราปั่นภูเขาอ่ะ เห็นไก่เต็มเลยเหมือนกันนะ
ใช่
ปกติหมามันจะลาก ถ้าหมามันมาลากแถวแถวนี้กินมันก็คงไม่ใช่
ใช่นั่นก็ว่านะ
เพราะมันเป็นหมาแถวใกล้ภูเขาที่เราปั่นขึ้นไปอ่ะ
มันก็ ใช่ใช่
เมื่อกี้นี้เอง
ใช่แล้วก็ว่าอย่างนั้นแหละ คุยหมาไล่แมว
ถ้ากัดน้องแมวเรา เราไม่ใช่
หืมคันปากยอด อิวอิว ม่อนเดี๋ยวเราเบรกก่อนไปหนึ่งนะเราคันปาก คันปาก เราปั่นเราปั่นทางนู้นตรงไป
ดูสิไก่มันมีกันสองตัว
นี่ไง ไปม่อน
อ๋อนี่พอนะ
เราไม่อยากอยู่แถวนี้ เรารู้สึก
ไว้จะมาเติมกินก่อน
ใช่
เบล
ฮะ
พ่อแม่กลับมาแล้วเหรอ
ไม่รู้ พ่อแม่เราขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เห็นรถอยู่อะ
เกือบเหยียบ นี่หมาหรือเปล่าวะเนี่ยหมาตายหรือเปล่าไม่อึอึหมา
ได้กี่นาทีแล้ว
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนาทีเราต้อง ถ่ายให้ได้สี่สิบนาที ตอนนี้ยังไม่ถึง
นาทีเราคงไม่ไม่มีเวลามากขนาดนั้นหรอกฟิว
ไป เราขึ้นไป
เพราะคนส่วนใหญ่เขาจะทำให้แค่สิบนาที
โอ้แต่เราไม่เราไม่ทำน้อยไงเพราะว่ามันเป็นคลิปรีวิวไปปั่นจักรยานมันต้องแบบถ่าย
เอ็ดนาที นาย
หลายๆนาที
นายต้องได้หนึ่งพันซับก่อนนะถึงจะได้ตังค์เข้าใจไหม
อืม เรารู้อยู่แต่ว่าข้อเก่านั้นน่าจะได้ซับแล้วแหละ ข้อเก่านี่ดังนะ ยี่สิบสองนาที นี่คันหัว คันหัวที่นี่นี่เลย นี่แถวบ้าน แถวบ้านเราเอง คันหัว เอาแล้ว เอาแล้ว หมาได้กลิ่น มาแล้ว <laughs> ก็ โอ้เดี๋ยว ลงจากรถแป๊บ หัวใจเต้นแรงเลย <laughs> แล้วเขาถ่ายต่อก่อน
ถ่ายไปเรื่อยๆไปไหน
<laughs> ถ่ายไป
เพราะตอนนี้จะไปทำคลิปแล้ว
เออ ได้เวลา ทำก็ทำเดี๋ยวเราไปอันนั้นก่อน ทุกคนทุกคน เดี๋ยวนี้ มา อยู่ท้ายคลิป ท้ายคลิปจะไปแกล้ง แกล้งรุ่นพี่ นี่นะทุกคน
ไอ้ตาฟาง
<laughs>
ไปกักตัวเลยเข้าบ้านเลยเจอ
ไม่ไม่ไม่
ใส่เสื้อมาตีกันเนี่ย
<laughs> ไม่
ไปดูไปดู มามากักตัวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวจะกอดนี่ถ่ายไว้อยู่
ถ่าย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 
นี่นี่
ถ่าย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 
นี่ถ่ายไว้เลยแกล้งแกล้งอย่างนี้
ตัวตาบอดแล้วงูต่อตามันเนี่ย
ฮะ หูต่อตา
อืม นี่ตามันบอดแล้วนะ ไปอาบน้ำเข้าบ้าน
โก้ ตาบอดเนาะ เดี๋ยว <coughs>
มันบักโก้เห่าเหรอ มันบักเกิ้ลเห่า
ใช่
ไปอาบน้ำทีอาบน้ำ
ไม่ไม่อาบ ถ่ายอยู่ตอนนี้ ถ่าย ถ่ายป่า ช่วงท้ายคลิปจะเป็นป่า ช่วงแรกไปปั่นจักรยาน มองเห็นอยู่ไหมนะ นี่ทุกคน ซึ่งแต่ก่อนตรงนี้หญ้าตายหมดตรงนี้ ตรงนี้ตอนนี้หญ้าขึ้นมาเพราะว่าโดนน้ำฝนไป เมื่อปลายปีที่ผ่านมาฝนตก ฝนตกฟ้าร้อน หญ้าขึ้นเยอะเลย ก่อนไม่มีแต่ก่อนล้างกว่านี้อีกนะทุกคน แต่ก่อนนี่จะล้นเลย แต่ก่อนหน้าแล้ง ไอโก้ ไอโก้ ตาบอดเหรอ ฮะ โดนงูตอดมาเหรอ ฮะ โดนงูตอดมาเหรอ ฮะ โดนงูตอดมาเหรอเนี่ย ฮะ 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 โดนงูตอดมาเหรอเนี่ย งูตอดตา
ไปอาบน้ำที
ไม่อาบ ถ่ายดีกว่านี่ แอบถ่ายอยู่ ฮ่า
ไปกับฟิวเหมือนกันเนี่ย
ฮ่า ไปแล้ว
ไปกับฟิว ไปอาบน้ำ
ไม่ ไม่
มาเพื่อนเพื่อนอยู่บ้านนั่นนะ
เดี๋ยวเพิ่ง
ไปอาบน้ำเลย
ไม่ ไม่